ครับอิทธิพรมีดหมอนะครับ ก็นำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชม 2 เล่ม 2 ขนาด 2 สไตล์นะครับ มีเป็น ขนาดปากกาเล่มเล็กๆ แล้วก็มีเป็นขนาด ไซส์ประมาณ เกือบควานช้างนะครับ 13 นิ้ว เดี๋ยวให้ชมไปทีละเล่ม ขอเริ่มจากเล่มเล็กก่อนนะครับ เล่มนี้นะครับความยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่ง เฉพาะ5 นิ้วเกือบครึ่งนะครับ เฉพาะใบเขาอยู่ที่ 3 นิ้ว เป็น ด้าม เขานะครับ เขากวาง ฝักไม้เป็นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ ลายโบราณครับโพโบราณ เก่าแก่สวยงาม เป็นขนาดพกพาเล็กกระทัดรัดนะครับ กันเขาก็ เป็นทองเหลือง สวยครับ ลวดลายก็ชัดเจนงดงามดี ข้างแน่นแห้งสนิทนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคอน ขนาดพกพากระทัดรัด ก็นำมาให้ดูกัน2เล่ม2แบบนะครับ เก่าแก่สวยงามทั้งคู่ อีกเล่มหนึ่งครับ เล่มนี้ความยาว 13 นิ้ว เฉพาะใบเขาอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นี่ก็เป็น ยุคต้นๆลายโบราณนะครับ เหมือนกันเลย กันเป็นเหล็กดำ ฝักส่งไปรัดหวายใหม่ที่พยุหะนะครับ ช่างแถวพยุหะคีรี เพราะว่าของเดิม เขามันชำรุดออกไปแล้ว เก่าแก่มากๆครับ ใบมีดออกสีเหล็กดำๆ เป็นยันตีนิสิงเหทั้งสองฝั่ง เก่าสวย ยุคต้นๆนะครับ อายุเป็น100 ปี ฝีมือสไตล์โบราณช่างชาวบ้าน ช่างโบราณนะครับ สวยมาก ข้างแน่นแห้ง ไม่โยกไม่โคลน สันใบหนาดีด้วย ก็ฝากไว้นะครับ ให้ชมกัน2เล่ม ถ้าชอบเล่มไหนก็ ต่อสอบถามมาได้เลยครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ผมทิ้งไว้ให้แล้ว มีสวยมีแท้ดูง่ายนะครับ สวยถูกใจแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ